มาก นะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะก็ ตอนแรกค่ะเรากะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปรับประทานอาหารกันเลยแล้วก็ไปที่ห้อง Lover Room เลยแต่ว่า
River Room River Room
คืออยากจะให้แสง drop กว่านี้หน่อย
ครับ
คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพบรรยากาศที่โรแมนติกขึ้นนิดนึงนะคะ
ครับครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศรอบๆของทาง To Sit แห่งนี้ก่อนว่ามีโซนอะไรบ้างอย่างจุดแรกที่เราอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
เป็นโซนอะไรคะ
ก็เป็นโซนริมน้ำอีกโซนหนึ่งที่
ค่ะ
คือที่เรากางแจ้งเยอะแต่โซนนี้เราจะมีหลังคาผ้าใบ
ค่ะ อืม
เวลาฝนตกอะไรก็จะมานั่งโซนนี้ได้แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบนั่งตรงนี้ชอบไปนั่งตรงนู้นมากกว่า
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเผื่อไว้
อือฮึ
หาเผื่อฝนตก
ไปอีกโซนหนึ่งเผื่อเอาไว้นะคะ
เผื่อฝนตก
เดี๋ยวจะเริ่มค่ะคุณผู้ชมจากจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะคะรวมถึงตอนนี้เนี่ยพี่ๆพนักงานเขากำลังเริ่มจัดโต๊ะกันอยู่เพราะว่าเป็นเวลาประมาณ4
จัดโต๊ะก็
โมงจะเริ่มงานกันเอ๊ะถามนิดนึงก่อนเดินปกติแล้วเราจะรับพนักงานประจำหรือว่าพาร์ทไทม์เยอะกว่ากันนะคะ
4 โมงกว่า 4 โมงกว่า เปิดร้านก็ พอๆกันฮะพอๆกัน
พอๆกันการดูแลยากไหมคะสำหรับเด็กพาร์ทไทม์กับพนักงานประจำนี่
พอๆกัน
ดูแลแตกต่างไหมคะ
ไม่ยากฮะเพราะทุกคนตั้งใจมาทำงานก็ไม่ยากอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็พยายาม
มีปัญหาบ่อยไหมกับเรื่องแบบเด็กในร้านอะไรอย่างเงี้ยมัน
ไม่ค่อยมีฮะไม่ค่อยมีฮะแต่ก็ทางผู้จัดการเขาดูแลการรับคนก็ดูแลคนที่อยากมาทำงาน
อ๋ออ๋อเราก็มีผู้จัดการที่เป็นคนคอยดูแลหลักๆให้เราด้วย
ที่ดูแลทีหนึ่ง ใช่ใช่ใช่
นะคะอย่างพี่จุ๋มที่นันติดต่อประจำนี่
เขาอยู่ในส่วน ส่วนอื่นๆแล้วมีอีกคนหนึ่งคุณจุ๋มใหญ่คนหนึ่งเขาจะดูแลในส่วนของร้าน
อ่าฮะร้านอาหารเนี่ยไม่แค่ว่าคุณผู้ชมมีร้านแล้วก็มีอาหารมีพ่อครัวแม่ครัวเท่านั้นนะคะต้องมีการทำโปรโมชั่นเห็นพี่จุ๋มวุ่นวายหา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
ทำต้องทำอะไรบ้างคะจริงๆแล้วเนี่ย
ก็หมดนะฮะมันก็เหมือนธุรกิจธุรกิจหนึ่งอะทำทุกอย่างที่ธุรกิจควรจะทำอะทั้งบัญชีการเงินการตลาดการบุคคล
อ่าฮะ โอ้โห ค่ะ
อะไรเงี้ยการจัดการ
อือฮึ
การพนักงานทุกสิ่งอย่างเหมือนกัน
พูดถึงเรื่องบัญชีอีกเรื่องนึงก็สำคัญเลยเพราะว่ามีหลายสาขาแถมยังต้องไปลงไปดูแลแฟรนไชส์อีก
ครับ ครับ
อย่างนี้คุณโตสิทธิ์ตอนนี้มีหุ้นส่วนไหมคะหรือว่าเป็นเดี่ยวละ
ที่ถ้าทำบริษัททำคนเดียวครับ
ทำคนเดียว
ครับ
แล้วเรื่องบัญชีมีปัญหาไหมคะเราดูแลเยอะขนาดนี้
ก็ไม่มีก็ มีฝ่ายบัญชีช่วยดูอีกทีหนึ่ง ครับ
คือต้องหาคนที่ไว้ใจได้
ครับครับ
เขาบอกว่าการหาบุคลากรที่เชื่อใจได้นี่มันยากมาก
ยากมากยากมากยากมาก
กว่าจะเจอคนนี้
ยากมากยากมาก
ยากมากนะคะอันนี้ก็เตือนคุณผู้ชมไว้ที่จะทำธุรกิจหรือ
ยากมาก ครับ
ร้านอาหารหรืออะไรก็ตามเนี่ย
คือต้องดูฮะต้องดูตัวเลขต้องดูเพราะสุดท้ายต้องไปจบที่ตัวเลขทั้งหมดอะต้องดู
นะคะตัวเลขก็สำคัญนะคะธุรกิจก็ต้องการตัวเลข
ครับ พอดีเราเผลอๆทำนู่นไม่ลืมไปว่าไม่ได้ดูตัวเลข
อ่าฮะก็คือต้องหาเพื่อนที่ไว้ใจได้เพราะว่าชอบพูดคำนี้เลยว่าทำอะไรก็ตามต้องหาเพื่อนที่ไว้ใจได้เพื่อนนี่ก็คือพนักงานต่างๆก็เรียกว่าเพื่อนเหมือนกัน
ก็ไปดูเหมือนกัน ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
นะคะเดี๋ยวดูโซนต่อไปกันค่ะโอเค นะคะ อันนี้จะเรียกว่ายังไงดีเป็นโซนทางเข้าร้านแล้วก็เป็นจุด
เป็นทางเข้าร้านทางเข้าร้าน
ถ่ายรูปแนนมาทุกครั้งเลยต้องถ่ายรูปแถวนี้
จะถ่ายรูปก็พยายามมีชิงช้าอะไรให้มันดูแบบสบายๆหน่อย
ธีมคืออะไรคะธีม
ธีมร้านเหรอ
ใช่
ธีมร้านก็ที่บอกเป็น destination ตอนนี้เรามองว่าเราจะหาอะไรที่มันจับต้องได้
อ่าฮะ ค่ะ
ก็เลยมองว่าเหมือนทะเล
โอ
เมดิเตอร์เร้เนียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรา บางทีเราก็ทำร้านแบบ เนี่ยมีประภาคารมีพวกนี้ให้เหมือนทะเลทะเลสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหมือนทะเลบางทีลูกค้าก็
ออกแนวอืม
แอบไปฟังคุยกับเพื่อนเดินผ่าน อยู่นั่งอยู่ริมทะเล <laughs> อะไรเงี้ยก็ลืมตัวอะไรเงี้ยก็มาใช้ได้
อ่า แอบได้เพราะตอนเมื่อสักครู่ที่คุยกันเนี่ยพอมาเช็คเสียงกันแล้วเนี่ยมีเสียงแบบเหมือนน้ำกระทบ
ครับ นั่นน่ะ
ฝั่งตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่เหมือนถึงคลื่นอะไรเงี้ยฮะก็เป็นอย่างนั้น
นะคะแล้วก็เดี๋ยวพอวันวาเลนไทน์ที่ผ่านไปเนี่ยบอกมีการจัดซุ้มสำหรับถ่ายรูปแล้ววันอื่นๆมีวันไหนบ้างคะที่ว่าจะจัดพิเศษแบบนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ ก็ส่วนใหญ่เราจะเน้นกิจกรรมในวันพิเศษนะฮะอย่างเช่นวันพ่อวันแม่วันวาเลนไทน์วันปีใหม่วันลอยกระทงอะไรพวกนี้ที่หลักๆที่เราจัดอยู่
คือจะจัดแบบว่าพิเศษกว่าวันอื่น
พิเศษวันอื่นมีกิจกรรมอย่างเช่นวันพ่อเนี่ยเราก็อย่างที่เคยจัดเนี่ยมีข้าวผัดแทนคุณ
ๆอ่าฮะ
ผมก็ตั้งซุ้มไว้ซุ้มหนึ่งเราเตรียม
ค่ะ
วัตถุดิบมาให้หมดเลยเตรียมกระทะเตรียมอันนี้ให้แล้วก็
อือฮึ อือ
บอกสูตรเขาทำอะไรยังไงบ้างแล้วให้เขาทำเองให้คุณลูกทำคุณพ่อก็ไปนั่งรอที่โต๊ะลูกก็ผัดข้าวไปจานหนึ่งให้คุณพ่อทานอร่อยไม่อร่อยคุณพ่อบอกอร่อยอะไรเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ
อันนี้เป็นโจทย์
นะคะ คุณผู้ชมคะนอกจากจะเดินดูโซนแต่ละโซนแล้วคุยไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะเดินลงมาดูข้างล่าง เพราะคนสงสัยมากว่าจรัญเนี่ยโดนน้ำท่วม To Sit จรัญโดนไหมเดี๋ยวไปคุยตรงจุดเขาเรียกว่าป้อมปราการพิเศษที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะย้ายไปจุดนู้นกันเลยค่ะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปดูตรงสะพานได้
อันไหนเขื่อนคะ
เขื่อนตรงริมนะฮะริมนะจะเป็นเขื่อนที่สร้างเขื่อนแนวเรียกแนวคันกั้นน้ำ
อ๋อฮะ
ทั่วกรุงเทพทำให้กรุงเทพน้ำไม่ท่วม
ค่ะ อ๋อ
แต่มีบางจุดอย่างจรัญนี่ท่วมเพราะว่าบางจุดเนี่ยเขาเป็นบ้านแล้ว มันแข็งแรงไม่พอน้ำกระแทกผนังบ้านก็เลยทะลักเข้ามาท่วม ที่บอกท่วมจรัญนะฮะตอนนั้นนะเป็นงั้นตอนนี้ก็มีตรงนี้เราจะมีแนวกระสอบสูงท่วมหัวนะเป็นพันกระสอบเนี่ยอยู่เนี้ย
ตรงนี้ท่วมหัวเลยเหรอคะ
ตรงนี้เลยฮะเท่านี้เลยท่วมเนี่ยท่วมหัวเราเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ เต็มใหญ่มาก
เหมือนกับบิ๊กแบ็คแบบนั้นเลยป่ะคะ
ฮะประมาณนั้นเลยผมต้องดูแล
อ๋อ
นี้ถ้าตรงนี้มันล้ม ก็ จรัญไปหมดเลยเพราะน้ำมันสูงมากน้ำมันสูงสูงท่วมหัวเราอะ
อือหือ
เพราะนั้นน้ำมันจะไปไม่หยุดเลยอะ
อันนี้เป็นหน้าที่รับผิดชอบแบบคนไทยคนหนึ่งที่ต้องแบบ
รับผิดชอบ
กันทั้งตัวเองแล้วก็กันทั้งคนอื่นด้วย
ใช่ใช่ก็มีเครื่องสูบน้ำที่บอกเมื่อกี้บอกสองสิงห์พิทักษ์ซอยเนี่ยก็ดูแล ซอยนี่ไม่ให้น้ำท่วมเพราะถ้าน้ำท่วมซอยก็จรัญไปหมดเลยชาวบ้านเดือดร้อนหมดเลย
เครื่องสูบน้ำก็ต้องไปลงทุนซื้อ
ซื้อเองไฟก็ไฟเรา
ทุกอย่างไม่ได้ขอใครหาเลยมา
ไฟเราหมด ไม่ได้ขออาหารแล้ว
กั้นเต็มที่
ใช่ใช่
สำเร็จ
สำเร็จก็ไม่ได้เรียกผนังไม่แตก
ผนังไม่แตกตรงนี้ไม่แตก
ผนังไม่แตกตัวนี้ไม่แตกโอเค
แต่มันได้ไปทะลักจากด้านอื่นมาเหมือนกัน
ที่อื่นเราระวังแทบตายไประวังที่อื่นมาก็น้ำสุดท้ายก็น้ำก็มาท่วมเรา
ประมาณไหนคะของร้านเนี่ยโดนไหมคะโดนท่วมร้านไหม
ก็ ในส่วนร้านเนี่ยตัวตึกเนี่ยมันสูงมันก็เลยไม่ท่วมแต่รอบๆนี่ท่วมหมดเลย
ตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ย
ในครัวนี่ ท่วมหมดเลย
ถ้าแนนยืนแบบเนี้ย
ถ้าอยู่ข้างนอกก็เท่านี้ฮะ
ท่วม เท่าหน้าอกเราเลยเนาะ
ใช่ใช่
คุณโตสิทธิ์เองก็ที่แซวเมื่อกี้คืออยู่ที่นี่
ผมอยู่เนี่ยอยู่ออฟฟิศข้างบน
ครบทั้งวันก็มันไปถึงไหนแล้วนะก็ดูอย่างนี้ตลอด
ก็มาดู กลางคืนก็ต้องดูกลางวันดูนี่กลางคืนก็ต้องดูกลางคืนมันจะไม่หนักเท่ากลางวันแต่กลางคืนเนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ทำไมกลางคืนไม่หนักเท่ากลางวันคะ
ก็พอน้ำมันจะขึ้นกลางวันนะฮะขึ้นเช้า
อ๋อเวลาน้ำขึ้นน้ำลงกลางวันน้ำจะขึ้น
ใช่ใช่มันจะขึ้นสูงใช่ใช่
อ๋อกลางคืนน้ำจะลง
กลางคืนน้ำลง
ตอนนี้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่าเขียนบทความเรื่องน้ำท่วมได้เลยทีเดียว
ผมก็อัพใน Facebook ทุกวันว่าวันนี้น้ำสูงเท่านั้นเท่านี้ห่างนะครับก็น้ำกี่เซนกี่เซนทุกคนจะตามอ่านกัน
อย่าสังเกตแต่คุณกิติสิงหาปัตย์เท่านั้นนะคะที่ลงพื้นที่น้ำท่วมแล้วคุณสรยุทธ์ไม่ใช่คุณโตสิทธิ์
ใช่ใช่
To Sit เองเนี่ย
<laughs> อยู่น้ำท่วมตลอด
ก็แบบดูกับน้ำท่วมตลอด
อยู่ทุกวันอยู่ทุกวัน
อัปเดตข่าวสาร
อัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆเห็น
ใครจะบอกว่าชาวบ้านแถวจรัญนี่ต้องเดินมาดูนะว่าแตกหรือยังเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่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 
เป็นแบบว่าผู้พิทักษ์มากแต่สุดท้ายโดนไปเหมือนกัน
ผู้พิทักษ์ โดนเหมือนกันสุดท้ายน้ำจากบางกรวยที่ว่าเรียกว่าน้ำทุ่งอันนี้น้ำท่าน้ำทุ่งก็เข้ามาผสมกันก็ท่วมไปหมดเลย
อืม อือ โอ้โหแล้วต้องปิดร้านประมาณสักกี่เดือนคะที่ผ่านมาเนี่ย
เกือบ2 เดือนฮะเกือบ2 เดือนเกือบ 2 เดือน
เกือบ2 เดือน เราก็ไม่ได้เงินอะไรเลย
โอ้โหแย่แย่ช่วงนั้นแย่ลูกน้องก็ต้องไม่มีแล้วไม่มีงานทำแต่เราก็ต้องจ่ายบอกเอาคุยกันไปจ่ายครึ่งหนึ่งแล้วกัน <laughs> ช่วงที่ปิดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลเขา
อ๋อ ก็ยังให้เขาอยู่เพราะว่าเขาก็ต้องทำประจำไม่ได้ทำงานอื่นเนอะก็ต้องให้เขา
ดูแลเขา ใช่ใช่ก็บางคนก็กลับบ้านมันก็ไม่มีที่ไปก็ไปอยู่มาอยู่นี่บ้างก็มี
อ้าวแล้ว
เราก็เปิดศูนย์พักพิง
ศูนย์พักพิงนี่คือศูนย์พักพิงด้วยนะ
<laughs> ลูกน้องตัวเอง
อ๋อก็อยู่ที่นี่เราก็อยู่ด้วย
มีอาหาร 3 มื้อครบ
แล้วออกไปซื้ออาหารอะไรยังไงคะ
อาหารผมมี เยอะแยะผมเอาอาหาร
อ๋อเราตุนเอาไว้อยู่ด้วย
เราตุนเอาไว้เราบอกว่าสู้ได้เดือนหนึ่ง
โอเคแล้วสาขาอื่นที่ไม่โดนล่ะคะทำไงอะเปิดไหมคะ
สยามเปิดฮะสยามเปิด
เปิดสยามแต่จุดอื่น
สยามลาดพร้าวโดนไป2 อาทิตย์กว่า
ลาดพร้าวก็โดนนะคุณโตสิทธิ์
โดนลาดพร้าวก็โดนที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็ปิดไปเดือนหนึ่งก็โดนเหมือนกันแต่ว่ารอบๆนะ
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นี่เป็นอิลลี่
ร้านกาแฟทูเทคาเฟ่ใช่ใช่ก็โดนเหมือนกัน
ร้านกาแฟ อ๋อ ก็โดนไปเหมือนกัน
แต่ว่ารอบๆนะแต่ตัวร้านไม่โดนไม่อะไรเลยแต่เขาปิดไงเราเขาปิดตามเขา
รายได้หดหมดเลย
เขาเหลือเปิดสาขาเดียว
แต่เราก็ต้องยอมรับเนอะว่ามันเป็นทุกคนโดนหมดนะคะ
ต้องยอมรับ ทุกคนโดนหมดก็ยังดี
ปีนี้มีเทคนิคการป้องกันอะไรแนะนำหรือว่าบอกกับตัวเองไหมคะว่าถ้ามันเป็นอีกเนี่ย จะทำยังไงกันดีอะคะเนี่ย
ก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ
ก็ต้องมา
มันใหญ่เกินกว่าที่เราจะไปทำอะไรได้เราก็ดูแลในพื้นที่ของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเองทำอะไรไม่ได้
ทำอีก อือฮึ ตอนนี้ปรับปรุงร้านก็คือโดนไปนิดหน่อยก็คือตอนนี้ร้านประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะจาก100ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ก็ โอ้ย ก็ยังปรับปรุงไปได้สัก 80% นะฮะเหลือสัก 20% ก็
ค่ะ น้ำทะเลจะซัดนะ
ยังไม่เสร็จดี <laughs> ก็ยังไม่เสร็จเนี่ยมันจะมีช่วงน้ำขึ้นไง
อ๋อ
น้ำหนุนน้ำขึ้นอะไรเงี้ยมันจะเป็นน้ำขึ้นน้ำลงตามเวลาของเขา
อ๋อ นะคะก็ได้เหมือนมาเปิดนี่เปิดเบื้องหลังของ To Sit ให้ดูนะว่า
ข้างหลัง
ปกป้องเป็นไงบ้าง
ครัวเนี่ยมีโกดังเก็บของจมน้ำหมดเลยไปหมดยังไม่กู้เลยนี่ครัวข้างหลังนี่เป็นโกดังก็ยังไม่ได้กู้เก็บของเข้ามาเลยจมอย่างนั้นแหละเพราะเอาตรงนี้ก่อน
อันนี้ครัว คุณโตสิทธิ์วางโซนได้ดีมากก็คือแยกครัวออกมา
แยกครัวออกมาจากข้างนอก
นี่ <laughs> หลบทัน
แยกครัวมาจากข้างนอก
นะคะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเราย้ายที่ดีกว่ารู้สึกว่าน้ำจะขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆจะท่วมไหมคะเนี่ยน่ากลัวเหลือเกิน
เนี่ย น้ำขึ้นละขึ้นละเหมือนทะเลนะไม่ท่วมหรอกไม่ท่วมหรอก
เหมือนทะเลเหลือเกิน
ทะเล
ไอเสียงที่กระทบเนี่ยมาจากตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวขึ้นไปอาหารน่าจะพอเตรียมเสร็จแล้ว
ครับครับลองทานดู
รอแดดร่มลมนิดนึง
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปข้างบนกันค่ะแป๊บเดียวค่ะ
แดดจางๆและลมพัดเย็นฉันเป็นใจ ในวันนี้ทุกอย่างนั้นดูสดใส ขับออกไปกับคนที่รู้ใจ